วันนี้จะมาเปิดบ้านครั้งแรกหลังจากที่เราซื้อมาแล้วก็ built-in เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กินเวลาก็โอ้โหเกือบเกือบปีเหมือนกัน วันนี้จะเป็นครั้งแรกจะมีอะไรน่าตื่นเต้นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูพร้อมๆกันกับการเปิดบ้านของแคน
โอเคครับ วันนี้ได้เวลาทัวร์บ้านเราครั้งแรกนะฮะหลังจากที่เราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค ห้องแรกที่เราจะพาดูคือห้องนั่งเล่นนะฮะ คือเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นห้องนั่งเล่นเลยครับ ซึ่ง built-in เรียบร้อยแล้วนะครับ อันเนี้ยด้านบนจะให้เห็นว่าเราติดแอร์ไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ทำฝ้าใหม่เพื่อที่จะให้แบบฝังแอร์ได้อะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่าผนังมันมันติดกับ ช่องด้านบนเยอะเกิน ก็เลยทำเพิ่มมา แอร์เป็นของ eminent นะครับ เงียบแล้วก็เย็นฉ่ำมากๆนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นโซฟานะฮะ อันนี้ก็เป็นของ Sofa Plus ก็น่าจะเห็นคลิปรีวิวไปแล้วแหละ แต่พอมีการตกแต่งทุกอย่างเนี่ยก็ สวยมาก ซึ่งคือบ้านเราวันนี้ผมบอกเลยว่าสวยอย่างกับบ้านตัวอย่าง
<laughs>
คือเนื่องจากเราทำกับ Luxury Living ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็เลยขอเข้ามาแบบเก็บภาพผลงานของเขาเนี่ยเขาก็เลยเอาสองตกแต่งต่างๆเนี่ยมาแต่งเต็มเลย
สองตกแต่ง
เออของตกแต่ง ก็เลยทำให้แบบอุ้ยตอนนี้บ้านเราแบบ complete มากๆนะฮะ
จริงสวยมาก
ก็เลยคิดว่าเราถ้าจะถ่ายรีวิวบ้านเนี่ยก็ต้องตอนนี้แหละเพราะว่าสวยสุดละนะฮะ
ใช่
โอเค
หลังจากนี้อาจจะรกแหละ
ซึ่งม่านเราเป็นของมันทรีนเฮาส์ครับ เหมาะกับ mood ของบ้านมากเนาะ
ใช่
สีไปในโทนเดียวกันหมดเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูมุมทีวี อันเนี้ยเรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้โซนเนี้ยมันเติมเต็มมากๆก็คือทีวี
อืมจริง
เป็นทีวีของ Samsung หรือ Frame นะฮะ อันนี้ เจ็ดสิบห้า นิ้ว
เป็นเหมือนแบบเป็นของตกแต่งชิ้นหนึ่งได้เลยอะมองผ่านๆเหมือนแบบเหมือนเป็นกรอบรูปศิลปะเลย
แล้วก็ตัวบ้านฝั่งเนี้ยการ built in เนี่ยเราค่อนข้างให้โจทย์กับทีม interior ไปเยอะพอสมควรว่าเราอยากได้ที่วางของเยอะๆ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เลยวางได้หมดเลยครับนี่ อันนี้ก็ต้องเปิดได้เป็นชั้นเก็บของได้ หรือแม้กระทั่งนี่ นี่ ตรงนี้ก็เก็บของได้ สิ่งหนึ่งที่เรามีเพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็นบานเฟียมไว้ครับ แล้วที่เราเลือกบานเฟียมเนี่ยเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ <laughs> แต่เป็นอลูมิเนียมลายไม้ เพราะเขาบอกว่ามันจะ ดูแลง่ายกว่า แล้วก็แข็งแรงกว่านะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ปิดอะไรอย่างเงี้ยเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าส่วนใหญ่แอร์มันเย็นมากๆอยู่ละ มันก็ก็เชื่อมไปได้เลย ต้องบอกว่าเฟอร์นิเจอร์อันเนี้ย เป็นสิ่งที่เราหากันนานมาก เราหาทั้งในแบบว่าออนไลน์ ซึ่งส่วนใหญ่เช็คเนี่ยก็จะเป็นไม้สักจากแพร่เนาะ ซะส่วนใหญ่
จากแพร่ด้วยเหรอ
จากแพร่ค่อนข้างโรงงานอยู่แพร่เลย
ชอบแบบใช่ส่วนใหญ่มักจะอยู่ทางเหนืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาบอกว่า อยู่ทางเหนือหมดเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเหมือนเรารู้สึกว่าบ้านเราควรจะมีโต๊ะแล้วอะ เราก็เดินอยู่ที่ เอส บี Furniture ครับ แล้วก็เจอตัวนี้ ซึ่งมันแบบสีมันเข้ากับธีมบ้านเรา แล้วก็ขนาดพอดีนะ ก็คือ สองร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ แล้วตอนแรกเนี่ยกะว่าจะเอาเก้าอี้สามตัว
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเขาเรียกไงนะเบนซ์
เป็นเบนช์เป็นแบบมานั่ง
เออ
แทนอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบเผื่อจะนั่งมากกว่าสามคนได้
ใช่แต่ว่าสุดท้ายมันหายากไม่มี ก็เลยตัดสินใจในทีสุดท้ายคือเอาเก้าอี้แบบนี้ครบเลยแล้วกัน หกตัว
อืม
แต่พอเสร็จแล้วปุ๊บก็รู้สึกว่าตัดสินใจก็โอเคนะ
แล้วก็สวยดี
ก็สวยนะครับ ลองเดินดูก็ได้ที่ เอส บี Furniture เลยก็เป็นไม้โอ๊กนะ อันนี้ของ Mobile Click ฮะ ก็เป็น ชั้นวางของหรือว่าชั้นตู้ต่างๆที่สามารถคัสตอมได้
อืม
อย่างของแคนเนี่ย บางทีพื้นที่เราแบบเป็นบ้านจัดสรรเนี่ย มันจำกัดมาละ หาเฟอร์นิเจอร์ที่มันตรงอ่ะมันยากมาก อันนี้ไปชักเลยออกแบบเอง
ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ออกแบบนะคือเขาจะมีแบบมาให้ประมาณนึงอยู่แล้วถ้าพื้นที่บ้านเราอ่ะมันแบบ เข้าได้พอดีกับของที่เขาออกแบบมาแล้วอ่ะก็ก็ใช้ที่เขาออกแบบได้เลยแต่ว่าถ้าแบบมันมีบางส่วนที่ถูกไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะปรับได้เราก็สามารถเลือกได้หมดเลยว่ามันจะเป็นแบบเป็นลิ้นชักก็ได้แล้วก็อันเนี้ยเป็นแบบแบบอันเนี้ยจะเป็นแบบพิเศษเขาสามารถเลือกเป็น
เออ นะฮะ อืม
two-tone ได้
เรามีทั้งหมด หก ตัวของแบรนด์นี้เนาะ
อันนี้เป็น two-tone ใช่
Mobile Click นะครับ ถ้าเกิดในโซนห้องครัวเนี่ย ในโซนห้องกินข้าวเนี่ยจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือ
อ่าใช
มูลี่เนี่ย่ รายละเอียดต่างๆเนี่ยนะฮะ น่าจะเห็นในคลิปแยกก่อนหน้านี้ไปละ มูลี่ของเราเป็นของ Mandarin House ก็เป็นเจ้าเดียวกับผ้าม่าน ซึ่งอันเนี้ยเป็นแบบไฟฟ้าด้วย กดปุ๊บปรื๊ดขึ้นมาได้เป็นไฟฟ้านะครับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะฮะ
ไปดูในคลิปเก่าๆได้
โอเค เดี๋ยวต่อไปจะพาไปโซน pantry หรือว่าครัวฝรั่งนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวบ้านแคน
<laughs> คิดชื่อรายการแล้วเหรอ
คืออันนี้เป็นโซน pantry ที่เราตั้งใจเลยว่าแบบเอาไว้ใช้ถ่ายงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำจริงด้วยนะครับ
ดูจาก prop ตอนนี้
คือตอนแรกที่เราเห็นในแบบอ่ะ มันก็ ก็มันก็สวยแหละ แต่เจอของจริงปุ๊บ เฮ้ย มันก็ทำเหมือนมา เหมือนที่แบบเลย แล้วก็สวยจริงๆเขาดูสวยกว่าแบบอีกนะฮะ พวกบานต่างๆพวกนี้ก็คือเก็บได้หมดเลย นี่ฮะ นี่เห็นไหม ซึ่งตรง pantry เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราค่อนข้างแบบให้ความสำคัญมากๆครับ ก็คิดว่าน่าใช้ทำงานค่อนข้างเยอะ ก็เลยเลือกเป็นสีธีมนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้เราก็จะมีของที่ใช้งานได้จริงเลยก็คือเป็นแบบเตาของ Bosch นะฮะ อันนี้เขาจะสามารถดูดควันลงด้านล่างได้เลย นี่ฮะ
พัง
ดูดควันลงไปกรองเสร็จปุ๊บนะ แล้วก็ลมเนี่ยหลังจากผ่านการกรองแล้วจะถูกปล่อยออกมาที่ข้างล่างนี้ ส่วนนี้ก็เป็นการเลือกจากที่ อันนี้เป็นเลือกมาเพิ่มเติม
ใช่
ไม่ใช่อยากได้สีขาว
ให้มันเข้ากับไม่งั้นเดี๋ยวมัน มันอาจจะโดดเนาะอันนี้ก็คือให้สีขาวกลืนไปกับตัว
อ่าฮะ
top เลย
ครับ ก็เป็นของ เอส บี เหมือนกันเนาะ
ใช่จริงๆตอนแรกอยากได้ก๊อกสีขาว
อ่าก๊อกสีขาวเออ
แต่ว่ามันมันเหมือนตอนนั้นมันรีบมากเลยแบบเขาจะติดตั้งแล้วอะ <laughs> ก็เลยแบบเจออันนี้ก็โอเคเอาอันนี้ละกันซึ่งออกมาก็สวยดีนะ
ตรงนี้จะมีเครื่องอีกหลายเครื่องนะฮะ ก็คือมีเครื่อง อ่า เป็นเตาอบนะฮะ เตาอบนี่ก็ยังไม่ได้เปิดใช้เลย นะ นะ
รู้เลยว่ายังไม่ได้เปิดใช้แน่นอน
ใช่ อันนี้ยังอยู่เลยเนี่ย
ยังไม่ได้เอาถาดออก
ยังไม่ได้เปิดใช้เลยเพราะว่าเพิ่งเพิ่งแบบมานอนเมื่อคืนคืนแรกเองนะฮะแล้วก็
อืม ภัยพิบัติบังคับให้เราต้องมานอนที่บ้าน
เออ ต้องมานอน แล้วก็อันนี้เป็นไมโครเวฟ ส่วนหนึ่งที่มีตรง pantry ตรงนี้เนียนมาก อยากให้เข้ามาดูด้านในนะครับ นี่นะฮะ เราก็จะเห็นว่าเราตั้งไฟไว้ด้วยนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็คือฉันซื้อมาเองจ้ะ อันนี้ตรงนี้เนียนๆเลย แต่ว่าเรามีเครื่องล้างจานครับ
เออเออ
เออ นี่ตรงนี้เลยเครื่องใหญ่มาก
บอสทั้งหมด
ทั้งหมดเป็นของ Bosch ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเบชาชอบแบรนด์นี้มากๆ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่มันขึ้นชื่อแล้วว่าคุณภาพแบบ
เอา
สูง number one ของเยอรมันนะ Soft Close นะไปฮะ เข้าไปครัวไทยของเรานะฮะ ไอ้คือต้องบอกว่าครัวไทยเนี่ยตอนแรกเราก็เครียดกันเยอะเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาให้ครัวมาแล้ว ก็คือเขาก่อปูนทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว
จริงๆเขาให้ไปทุกอย่างเลย
จริงๆให้ครบทุกอย่างเลยนะฮะ แต่ประเด็นก็คือเมื่อก่อนถ้าเกิดจำกันได้เนี่ย มันเป็นสีเทาน้ำเงิน ไอเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน
อ่ะบานมันเป็นสีน้ำเงิน
เป็นน้ำเงินหมดเลยเนี่ยน้ำเงินหมดเลย
เป็น อันนี้ก็เป็นน้ำเงินหมดเลยทั้งแถบ
น้ำเงินหมดเลยทั้งแถบครับ ทุกอย่างเป็นสีน้ำเงินหมดเลย
ทั้งชิ้น
แต่บ้านเราอ่ะมันธีมสีแบบน้ำตาล
ใช่มันไม่เข้ากับธีมบ้าน
ก็เลยสิ่งหนึ่งที่ต้องทำมันได้ก็คือ ตอนแรกเขาบอกว่าวิธีที่ทำได้คือทุบ
ใช่ตอนแรกวิชาก็จะให้ทุบทำใหม่เลยเพราะว่าไม่ชอบ
ใช่
top สีดำเลย
เออ
มันดูมืดเกินไปอะ top ก็ดำแล้วก็บานก็เป็นสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย
น้ำเงิน ทำให้ครัวดูมืดไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่แบบเขาบอกว่าเรื่องใหญ่นะครับคุณแคน อันนั้นเรื่องใหญ่เลยนะฮะ
อืม งบเราก็จะบานไปอีกเยอะเลย
ใช่ แต่สุดท้ายเนี่ยก็เขาก็มีข้อเสนอมาว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า interior film
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้จักคืออะไร มันคือฟิล์มเนี่ยในการเอามาแปะ เนี่ย ตรงเนี้ยจากที่เคยเป็นสีน้ำเงินน่ะเขาเขาก็เอาฟิล์มมาเออมัน
เหมือนแรปรถ
wrap รถอะแปะไปให้มันเป็นสีไม้แบบโซนเดียวกับด้านนอก ซึ่งเราก็โอเคก็ตามนั้นก็ได้เพราะกลัวกลัวว่างบจะบาน
เพราะว่ามัน เออใช่
ใบชาก็เลยต้องยอม top ดำใช่ แต่พอทำมาแล้วเราว่าโอเคนะ
อืมพอไปใส่สีสว่างเข้าไปอย่างเงี้ย
เราว่าเออ
top ดำมันก็ดูไม่ได้แบบแย่มากอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนเลือกพวกเครื่องครัวตู้เย็นอะไรเงี้ยพอมันมันก็เลยเป็นสีดำล้อไปกับตัว
ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
top มันก็เลยดูแบบเป็น
อืม
mood เดียวกัน
เป็นโทนที่เข้าเดียวเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ย
ได้อยู่
ซึ่งก็เลยมาในส่วนของของตกแต่งนี่คือไม่นับนะฮะ <laughs> ของตกแต่งนี่คือทาง เอส บี เขาเข้ามาจัดตกแต่งไว้ให้นะ แต่มันก็มีไอเดียพอสมควรว่ามันก็สวยดีนะ
เออเขาแต่เขาจัดสวยมากเลยอะ
เออ อันนี้มูลี่เหมือนเดิมครับ มูลี่ก็ของมันทลินเฮาส์นะฮะ จัดมาสวยมากๆ ก็เป็นเหมือนกันด้านนอกเลย แล้วก็เรามีของ Bosch ก็เป็นตู้เย็นเนาะ
ใช่
ตู้เย็นแล้วก็เรามีทีวีอีกเครื่องหนึ่งซึ่งเล่นซ้ำไปแล้ว
เครื่องดูด
อันนี้เป็นเครื่องดูดฮะ เครื่องดูดควัน ใช่ไหมนี่ด้านไหนเครื่องดูดควัน
อ่าอันนี้เป็นตัวกรอง
ตัวกรองนะฮะ อ่า
โอ้ย
แรงไปไหมโอเคเตานี้เราก็เปลี่ยนใหม่เป็นเตาของ Bosch เหมือนกันฮะก็สีเข้ากับบ้านมากจริงๆ
ใช่อันนี้เป็นเตาแก๊สก็กะไว้ว่ามีเตาแก๊สอันหนึ่งแล้วก็มีเตา
เตาเป็นแบบไฟฟ้า
เตาไฟฟ้า ทำอาหารเบาๆข้างนอกอันหนึ่ง
ใช่ซึ่งพอดูโดยรวมแล้วอะรู้สึกว่าสวยมากชอบมากๆเป็นอีกหนึ่งห้องที่แบบว่าเออตัดสินใจ
ซึ่ง interior film นี่ก็คือติดแบบ
ถูก
ดูไม่ออกเลยนะ
ติด ใช่ติดเนียนมากเนี่ยดูสิ
แบบเนียนมาก
จริงๆมันสีน้ำเงินหมดเลยนะ
ข้างในใช่
แต่เนี้ยคือแบบติดงานดีมากแล้วก็ราคาไม่แพง ราคาทั้งหมดทั้งมวลในการแล้วทั้งหมดน่าจะประมาณหมื่นต้นๆ
อืม
หมื่นต้นๆแต่ถ้าเกิดเราทุบอ่ะ สองสามแสนจ้ะ
เออใช่
เอออะไรประมาณนี้นะครับ
ยอมยอมไม่ทุบแล้วกัน
ยอม โอเคนะฮะจริงๆเรามีห้อง ตรงที่โซนซักผ้าด้วยนะเดี๋ยวพาไปแอบดูแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราขนทุกอย่างไปปะไว้ตรงนั้นอ่ะมันก็เลยยังแบบมีความรกๆอยู่บ้างแต่ที่ต้องให้ดูเพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ใบชาแบบ เลือกมาแล้วเรารู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีมาก ก็คือเป็นบานประตูของทอสเทมนะฮะจริงๆตรงเนี้ย
นี่ ใช้ไปบ้างแล้ว
มันเป็นเปิดโล่งเลยครับเหมือนบ้านฝั่งตรงข้ามอะคือมันเป็นช่องโล่งเลยคือคนด้านนอกสามารถเดินเข้ามาได้เรื่อยๆแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีแม่บ้านที่อยู่ประจำที่เขาจะต้องมีทางเข้าออกของเขาเองอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
ก็เลยตัดสินใจว่าให้เขาก่อปูนเลย ก่อปูนเนี่ยเนี่ยก่อเพิ่มหมดเลยเนี่ยนะตั้งแต่ขอบเนี่ย
เกาะเพิ่ม ใช
จน่ถึงเนี่ยก่อเพิ่มเลยแล้วก็ติดประตู ของทอสเทมใช่
เราไม่ล็อก
นี่คือมันสามารถทำอย่างเงี้ยให้ลมเข้าได้
ล็อกได้
แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้ลมหรือน้ำหรือฝนเข้าอ่ะเราก็แค่
กันแมลง
เนี่ยกันแมลงก็ปึ๊บเนี่ยอ่ะล็อก
อุ้ยขอโทษ
อย่างนี้ได้เลยเหมือนกัน อ่านี่ล็อกอยู่โอเค ซึ่งในนี้ก็จะเป็นโซนซักผ้านะของใบชานะครับเราก็จะมี
ของฉัน
<laughs> เครื่องซักผ้ากับเครื่องเอาอบผ้าของทาง
ใช่
Bosch นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
ใช้ดีมากใช้แล้วหลายรอบ
ใช้หลายรอบอันนี้คือสิ่งที่ตั้งแต่ยังไม่ได้อยู่บ้านใบชาก็มาซักผ้าแล้ว
มาซักผ้าอย่างเดียวไม่ได้อยู่บ้าน
อ่ะโอเค เดี๋ยวมีห้องหนึ่งด้านล่างก็คือเป็นห้อง
ไฟจะต้องสว่างวะ
ห้องทำงาน โอเคเดี๋ยวพาไปดูกัน เติร์ดตืดเติร์ดกดตึง The Voice
มีคนเล่น
<laughs> โอเคฮะห้องนี้เป็นห้องทำงานครับจริงๆอ่ะตอนที่หมู่บ้านเขาตั้งใจนะเขาตั้งใจเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ
อืม
เหมือนกับว่าพื้นเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่มัน
เขาทำพื้นมาแล้ว
นิ่มกว่าปกตินะฮะด้านหลังนี่คือบิ้วใหม่หมดเลย
อืม
นะฮะของทาง Luxury Living เหมือนกันคือเราเหมาทั้งบ้านเลยนะครับ แล้วก็ต้องมีไอเทมเพิ่มเติมหลายอย่างอย่างเช่นที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้หรือว่าเป็นโต๊ะเนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นโต๊ะไฟฟ้านะครับสามารถยกขึ้นได้ต่างระดับได้ เป็นของ Urban Nice ก็เป็นแบรนด์คนไทยที่ดีมากนะเอาจริงเนี่ยแล้วก็พอ Mood and Tone มันออกมาประมาณนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยตอบโจทย์มากๆไซส์พอดีกับนี้เป๊ะเลย เพราะว่ามันมันปรับได้
เปล่ามันจับมันปรับได้
เพราะมันปรับได้เออ
<laughs> มันปรับได้
แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนที่เติมเต็มทำให้ห้องนี้มันสมบูรณ์แบบตู้วางของนะฮะ ของ Mobile Click เหมือนกันเป็น custom นะครับเราก็เลยวัดมาให้ขนาดมันแบบว่าพอดีสำหรับการวางแล้วก็เป็นแบบเนี่ย กดกระเด้งแล้วก็เก็บของได้ตอน
มันอันเนี้ยมันจะมีแค่อันเนี้ยมันจะเป็น two-tone เหมือนกันใช่ไหมคือปกติอะถ้าเทียบกับอันข้างนอกอะจะเห็นว่าขอบมันจะไม่เหมือนกันเราก็จะสามารถเลือกขอบได้
เออ ซึ่งใบชาก็เป็นคน custom เหมือนเดิมนะเป็นคนทำ
<laughs> เราแค่ปรับในเว็บตามเขาแหละ
ใช่ คุณภาพดีมากครับ อันเนี้ยคือจับแล้วรู้สึกว่า เออ ไม่กองแกงอ่ะมาจะบอกว่าบ้านเราเนี่ยจะเห็นว่าปลั๊กเยอะมาก ซึ่งอันนี้จริงๆมันเกิดจากความผิดพลาดในการวัดตอนแรกนะ อันเนี้ย เหมือนกับเราเราดูขนาดไอ้ตัวดูตำแหน่งของการวางปลั๊กอะผิดพลาดนิดนึง แล้วเขาบอกว่า มันมันต้องเพิ่มเติมตรงนู้นตรงนี้อะไรไม่รู้สุดท้ายอะ กลายเป็นว่าเอาไปเลยแล้วกันมีปลั๊กสองชั้นไปเลยเพราะบางทีเราใช้เยอะนะฮะโอเค อันนี้คือฝั่งนี้ ซึ่งในอนาคตที่กำลังหาอยู่เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นพวกแผ่นซับเสียงนะ แผ่นซับเสียงที่แบบว่าจะแปะตรงนี้เพราะห้องนี้เราใช้ทำงานอัดคลิปอัดข่าวอะไรอยู่นะครับ ส่วนหน้าต่างตรงนี้ก็จะเป็นมูลี่ของ Mandarin House เหมือนเดิมครับ
อันนี้เราดันเขาเรียกว่าอะไรม้วนขึ้นไป
วนขึ้นไปใช่ โอเค อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้จะเป็นมุมในการถ่ายงาน อันนี้เป็นในมุมที่ว่าสวยมากนะ รู้สึกว่าตอบโจทย์มากๆถ้าเกิดเห็นโดยภาพรวมของห้องบางทีเรานั่งอัดคลิปข่าวฝั่งนี้ก็ได้เนี่ยนะครับคอนเซปต์เดิมคือตู้เยอะ
อืม
ใช้เก็บของเยอะได้หมดเลยเนี่ย
เป็นตู้ทั้งหมด
เนี่ย หมดเลยทุกอย่าง
มันเป็นกดกัน
ด้านล่างอะไรอย่างเงี้ย
เป็นตู้ทุกอัน
เปิด ตู้ทุกอันแล้วก็มีปลั๊กมีอะไรไว้ใส่ของตรงนี้ด้วย ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ค่อนข้างชอบมากๆ ตั้งแต่แบบทำเสร็จมาแรกๆเลยฮะจริงการออกแบบก็ดีนะ แล้วก็ไม้
อันนี้เสร็จอันแรกเลย
อันแรกใช่ป่ะเออ
ใช่อันเนี้ย
คือตอนแรกก็ก็ตกใจนะมาบ้านทำไมบ้านเขียวจังวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม้ด้านในของเรามันเป็นไม้ เอชเอ็ม
เอช เอ็มอาร์
อาร์ เป็นไม้เกรดที่มันแบบว่าทนความชื้นเนาะซึ่งอันนี้ก็ใช้เอาสูงสุดนั่นแหละเพราะว่าเราแบบว่าคิดว่ามันน่าจะอยู่ยาวทนกว่า แต่เขาบอกแน่นขนาดไหนเนี่ยถ้าเกิดปลวกมาเยอะก็ไม่รอดเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องฉีดปลวกกันเป็นประจำนะฮะโอเคอันนี้คือห้องทำงานของเรา ชั้นล่างก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูชั้นบนชั้นบนสวยมาก
โอเค
โอเค เดี๋ยวพาไปชั้นสองจะ จะบอกว่าทั้งพื้นด้านล่างเนี่ยแล้วก็บันไดเนี่ยเราเป็นปูพื้น เอส พี ซี นะฮะเป็นของ Power Art Material ครับก็ถูกใจมากเพราะว่าสวยแล้วก็เนียนตามากเพราะตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นสีอ่อนกว่านี้นะครับตอนแรกเป็นสีนี้สีจะสลับกันนิดนึง
สีเดิมเขาก็สวยแหละแต่ว่ามัน
เออ
แบบมันจะไม่มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ต่อเนื่องกับพื้นข้างล่างเลย
ไม่ต่อเนื่องใช่ตอนแรกด้านล่างมันเป็นพื้นกระเบื้องขาวเนาะอันนี้ห้องนี้เป็นห้องที่ไม่ได้บิวครับแต่ว่าเราจะใช้เป็นสตูดิโอในการถ่ายงานนะครับเพราะฉะนั้นสปอนเซอร์เกี่ยวกับห้องสตูดิโอเนี่ย ติดต่อมาได้ กล้องเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆใดๆฉากต่างๆเนาะโอเคมาถึงเรามาเจอห้องนั่งเล่นด้านบนก่อนครับ อันนี้ผมบอกเลยนะ
นี่
สวยมาก
สวยมากจริงๆอ่ะ
สวยมากเนี่ย
ละมุนตุ้น
ละมุนตุ้นคืออะไร <laughs> สวยมากคือตอนแรกอะในแบบอะเราจะติดแอร์ตรงนู้น
เป็นแบบ
เป็นแอร์ผนัง
ผนัง แอร์ wall type
แต่ โครงสร้าง เขาบอกว่าติดตรงเนี้ยมันจะติดบัวอะไรสักอย่างไม่รู้ว่ามันจะเจาะยากมากๆก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบติด cassette type
มันก็จะสวยกว่าแหละแต่จริงๆห้องขนาดเนี้ยมันไม่ได้ต้องใช้แอร์ใหญ่ขนาด
อืม แต่เรา
แต่ว่า
เราใช้ละแล้วก็เผื่อแผ่เลยตรงนี้เลย
<laughs> ใช่ <laughs> ก็คือไม่ปิดประตูเลยนะเนี่ยก็คือฉ่ำ
ใช่ ตรงนี้ก็จะมีบานเฟี้ยเหมือนด้านล่างนะครับไว้สำหรับบางทีอาจจะกั้นไว้เป็นแบบเปิดแอร์อยู่ในห้องนี้สองคนตอนบ่าย
อืม
ฝังตัวอยู่ในนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะฮะผ้าม่านเป็นของ Mandarin House เหมือนเดิมนะครับดีมากๆลองไปดูคลิปรีวิวเต็มๆกันได้
สวยมาก เนี่ยแล้วเราก็เลือกเป็นแบบปักขึ้นไปข้างบนเลยเป็นแบบเต็มความยาวเลยก็คือแบบมันจะเนียนมาก
ความยาวเต็มเลย มันจะได้ไม่เห็นตัวรางของผ้าม่านส่วนโซฟาอันนี้ใบชาชอบมากสีสวย
เออสีสวยมาก
เป็นของโซฟาพลัสสีสวยมากแล้วก็อันนี้เราใช้แบบเป็นวิธีการปรับยกขาได้หมดทุกอันเลยเรียกว่านอนนอนหลับได้เลยอะเมื่อคืนอะ เกือบจะหลับตรงนี้แล้วอะโอเคทีวีครับเป็นของ Samsung The Frame ฮะเหมือนด้านล่าง
เหมือนเดิมเหมือนข้างล่าง
ใช่
ว่าเราใช้ The Frame อย่างเดียวใช้ยี่ห้ออื่นไม่ได้
ใช้ The Frame อย่างเดียวเลยจริงๆตอนแรกด้านหลังเนี่ยคุยกับใบชาอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยตอนแรกมันเป็นผนังสีสีขาวปกติ
อืม
แล้วเขาบอกว่าตรงเนี้ยถ้าทำก็เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะก็เลยเอาปรึกษาใบชาแล้วใบชาบอกว่าแต่ถ้ามันขาวเลยมันก็จะไม่สวยเลยนะ
มันก็จะไม่สวยอะซึ่งคิดถูกมากแล้วที่ไม่ที่ที่ไม่ได้ตัดแบบงบส่วนนี้ออกอะ
อ่า ใช่ เออเกือบตัดไปแล้วเกือบตัดส่วน
เพราะว่า ทำออกมาสวยมาก
แต่ทำออกมาปุ๊บเนี่ยอย่างอันเนี้ยมันเหมือนหินเลยอะแต่เป็นไม้นะไม่ใช่ไม้ดิเขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกว่าเป็นวีเนียร์ปะ
วีเนียร์เออ
เออ
ดีมากครับส่วนฝั่งนี้อันนี้เป็นตู้ละ ตู้เก็บของแล้วบ้านเราเนี่ยตอนที่เขาออกแบบมามันเป็นธีมแบบน้ำตาลเขียวเนาะ
อ่าน้ำตาลเขียว
ซึ่งไม่เคยมีสีนี้อยู่ในหัวเลยแค่นั้นแต่ว่าพอทำออกมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมูดมันดีมันดูแบบ cozy Christmas อะ คือลองคิดสภาพนะว่าถ้าเกิดแบบว่ามีต้นคริสต์มาสมาตั้งอะ ตรงเนี้ยอะไรเงี้ยมันก็แบบสวยมากไปไหนก่อนดีนะไปห้องนอนเลยไหมเดี๋ยวห้องแต่งตัวก่อน
ห้องแต่งตัว
อันนี้ห้องแต่งตัวของฉันจ้ะ คือตอนที่เขาบิวเนี่ยเรายังไม่เห็นภาพ แต่พอเราดูละเอียดปุ๊บเนี่ยเหมือนเขาฝังไฟไว้เยอะมากอะเนี่ยพวกไฟตรงเนี้ยพอมันกระทบกับแผ่นอย่างเงี้ยเนาะ
โห แล้ววีเนียหินอันนี้สวยมาก
สวยมาก ซึ่งเราอะคุยกันอยู่แล้วว่าเราไม่ใช่หินจริงหรอกหินจริงมันแพงมาก
แล้วมันก็ดูแลยาก
ดูแลยาก แล้วตรงนี้ก็เป็นชั้นเก็บของเต็มไปหมดเลยครับ สิ่งหนึ่งที่ไม่มีตอนนี้นะคือบันได ต้องเอาบันไดมาอันนึงเล็งๆไว้อยู่เหมือนกัน บันไดมาฝั่งนี้โอเค ในนี้ก็มีห้องน้ำซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้อาจจะได้ใช้บ้าง โอเค เดี๋ยวเราสลับฝั่งกันเลยนะฮะ มา นี่ โอ้ my god อันนี้คือแบบ my world ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่นะครับ ซึ่งเราก็ใช้ในการแบบ
เหมือนแต่ดีมากเลยนะที่เขาทำเป็นกระจกบานใหญ่อะคือเข้ามามันตอนถ่ายรูปอะมันเหมือนเป็นอีกห้องหนึ่งอะ
ใช่ มันเหมือนห้องใหญ่มากอะเหมือนแบบ
ตอนนั้นคุณพ่อบอกว่าเอ้ยมีอีกห้องนึงเหรอเปล่าไม่ใช่
คุณพ่อคุณพ่อมาวันนั้นบอกว่า เอ๊ะ แล้วฝั่งนู้นคืออะไร บอกไม่ใช่ กระจก เนี่ยเห็นว่าเออกระจก
ใส่
โอเคมาสู่โซนด้านใน อันนี้ก็เป็นห้องที่เราใช้คุ้มมากๆนะครับ คือนี่คือตู้หมดเลย แล้วก็น่าจะเก็บสูทแคนไปเยอะมาก อันนี้เอามาครึ่งหนึ่งละ
อันนี้ไม่ใช่ prop ของ เอช บี
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ prop ของ Luxury Living
อันนี้คือของฉันเองจ้ะ เนี่ย นี่เห็นไหมพอเปิดมาปุ๊บมันก็จะแบบมีไฟ
เหมือนร้านขายสูท
ใช่ ก็เราพยายามแบ่งโซน อันนี้ก็เป็นโซนแบบ
อันนี้แค่ส่วนเดียวนะ
อันเนี้ย
ของที่คอนโดนี่
นับละสูตรนะ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ยังมีอีกครึ่งหนึ่ง
แล้วก็มีที่สั่งตัดไว้
มีที่สั่งตัดไปอีกนะครับ ก็มีทั้งที่แบบเป็นสปอนเซอร์ด้วยตัดเองด้วย เป็นคนที่ใช้สูทในการทำงาน ถ้าเกิดเรานับวันแบบ สามร้อยหกสิบห้า วันแค่น่าจะใช้ไปประมาณแบบ สามร้อยอ่ะ
สามร้อยหกสิบหก
อุ้ยเกิน เพราะฉะนั้นก็เลยจะค่อนข้างใช้ได้คุ้มค่า แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากมีมานานคือ island เก๋ๆ คือพอทำเสร็จแล้วอ่ะ เราก็รู้สึกว่าห้องมันดูเล็กไปเลยอ่ะ
อืม
ตอนแรกมันใหญ่กว่านี้มากๆอะครับ ก็เลยคิดว่าแม่เราน่าจะมีห้องใหญ่กว่านี้
<laughs> ยังจะเอายังจะเอาห้องแต่งตัวใหญ่กว่านี้
แต่ เออแต่ก็ว่าประมาณนี้พอแล้ว เพราะว่าห้องเนี้ยถ้าเกิดนับจากทุกห้องนะ ห้องนี้เป็นห้องที่เสียเงินกับการบิวค่อนข้างสูงที่สุด เพราะว่ามันใช้ไม้เยอะ
ใช่
บิวเยอะจริงๆนะครับ
แต่ว่าเราปิดหมดเลยเพราะตอนแรกข้างหลังมันมีเป็นหน้าต่างอะฝั่งนี้ก็มีหน้าต่างฝั่งนี้ก็ได้หน้าต่างแล้วก็เขามีแถมแอร์เป็น
อืมใช่
wall type มา
ใช่
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็น cassette type ใช้ cassette type แทบจะทั้งบ้าน
นี่ ตรงนี้เดี๋ยวจะให้ไปชาใส่ตุ้มหู
น่าจะได้น่าจะใส่แค่ช่องเดียวช่องเดียวที่เหลือก็คือเป็นนาฬิกาใดๆของ
แค่ช่องเดียว เออ
พี่แคน
เนี่ยชอบตรงที่เปิดมาแล้วมันไฟสว่างไงนะ
ใช่
โอ้โห
แล้วก็แบบลึกเข้าไปข้างในด้วย
นี่จริงๆอ่ะลึกไปนู่นเลยนะเนี่ย
เราจะไม่มี dead space ใดๆทั้งสิ้น
ใช้ให้คุ้มค่าที่สุดเนี่ยไปถึงนู่นเลยยาวไปนู่นเลยข้างใน อ่ะนี่คือห้องแต่งตัวประมาณนี้ น่าจะได้เห็นในคลิปบ่อยๆ เพราะว่าน่าจะทำคลิปเยอะ ทำบ้านแล้วก็ใช้ให้คุ้ม โอเค เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูห้องนอนครับ ห้องนอนบอกเลยว่าวันนี้เติมเต็มมาก มันเป็นโทนสีที่แบบมันไปในทางเดียวกันหมดเลยอะฮะ มันเป็นโทนแบบขาวน้ำตาล
ชุดวิชาก็เข้ากับห้องนี้เหมือนกัน
นะใช่ไหมคะ
<laughs> ชุดนอน
ชุด ชุดนอน <laughs> เนี่ย
<laughs> ไปในโทนเดียวกัน
ห้องนี้ก็เราบิวฝั่งนี้ครับ นี่ฮะ บิวฝั่งนี้แล้วก็มีบิวตรงนี้เพิ่มเติม อันนี้เหมือนเหมือนตรงที่
ตรงทีวี
ทีวีเลย เวชาเอาเนี้ยไม่เอาดีไหมอ่ะมันแบบมันก็แพงขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ
อืม
เออแต่เวชาบอกมันก็จะโล่งๆเนาะทำแล้วก็ทำเลยดีกว่า
ฟังแล้วดูเหมือนเป็นคนเยอะเลย
<laughs> เออแต่ทำแล้วก็สวยเลย
ใช่
ว่าเพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะไรครับมันเป็นแค่ผนังเฉยๆแต่ก็เหมือนเดิมเราก็เลือกใช้เป็นวีเนียร์ ลายหินลายหินเหมือนกันลดค่าใช้จ่ายไปพอสมควร
จริงๆตรงนี้เขาเตรียมพวกปลั๊กอะไรทางโครงการเขาเตรียมพวกปลั๊กมาสำหรับแบบทีวีอะไรเงี้ยแต่ว่าเราคิดไว้แล้วว่าห้องนอนเราจะไม่มีทีวีเนาะ
ใช่ ทีวี เรา ใช่จะไม่มีทีวีในห้องนอน
เพราะเราดูโทรศัพท์อยู่แล้ว เราเล่นป่ะจะได้แบบนอนได้อย่างเต็มที่
นะตอบดูดีนะคะแต่จริงๆคือเรามีโทรศัพท์เล่นอยู่
อ่า
<laughs> บิวเนี่ยก็คือของ Luxury Living จนถึงตรงนี้เลยครับ เนี่ย ตู้เสื้อผ้าอันนี้เป็นตู้ฝั่งที่ตอนแรกคิดว่ามันจะเล็กแต่พอดูจริงเฮ้ยใหญ่ว่ะ
นี่ ใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่เหมือนกันเนี่ย บอกเสื้อบ้านนี้เสื้อผ้ามันจะอะไรนักหนาเยอะจริง
เยอะของใคร
ของฉันนี่แหละ ซึ่งซึ่งอยากจะบอกว่างานบิวของเขาดีมากเลยครับรู้สึกมันสวยมากๆเนี่ยเห็นปะ
ที่จับมือจับอะไรเงี้ย
ใช่ นี่เปิดให้ดู ตรงนี้ก็เป็นแบบลิ้นชงลิ้นชักอะไรใหญ่มากๆใส่ได้ เราใช้พื้นที่เต็มเลยด้วยความที่ ceiling มันสูงอะเนาะก็เลยจะแบบเก็บของได้เยอะมากจริงๆฮะในห้องนี้จะมีสิ่งที่เรารู้สึกว่าชอบมากๆก็คือเรื่องของเตียงเตียงนี้ต้องบอกว่าเป็นโอมาสทั้งเซตนะฮะ
ใช่เตียงฟูกแล้วก็หมอน
ของโอมาสเนี่ยเราตอนนั้นเนี่ยไปทำงานด้วยพอดีครับแล้วก็เราก็ทำคลิปทำอะไรอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยลองแบบโคทำคลิปกันไหมเพื่อที่จะเป็นสปอนเซอร์ในเรื่องของเตียงเราก็เลยให้ถูกใจแล้วก็ให้ใบชาไปเลือก ไปเลือกที่ที่ช็อปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบถ้าเกิดใครเคยไปช็อปโอมาสนะมันจะไม่บอกราคา
ตรงไหน ตรง
ที่เอกมัย
เออตรงเอกมัยนะ
มันจะไม่บอกราคานะเราก็เลยอ่ะให้ใบชาลองนอนว่าอันไหนชอบที่สุดอะไรเงี้ยก็จะกะว่าจะดีลอันนั้นมาเสร็จปุ๊บใบชาก็เลยชอบอันนี้เพราะรู้สึก feeling ดี
อืม
ก็เลยไปดูราคาฟูกล้านหนึ่ง ยืนค้างกันอยู่แบบ
<laughs>
ฟูกล้านหนึ่งเลยเหรอแต่นอนดีจริง
บอกได้พูดได้เพราะว่านอนมาแล้วเมื่อคืน
นอนเมื่อคืน
<laughs> ดีมากไม่อยากจะตื่นเลย
ไม่อยากตื่นเลยไม่ใช่ป่ะ
อันนี้ไม่ได้โม้เลยจริง
ไม่ใช่ตื่นสายมาก
รู้สึกดีตั้งแต่แบบตั้งแต่ขึ้นไปนอนเลยอะ
เออโอเคมาก
แล้วแบบอันนี้เขามีนี่ด้วยนะเป็นพวก
ๆผ้าปู
ผ้าปู ลายแบบลายแพงมาก
เออ
ต้องไปเลือกลองดูอ่ะเขาจะแบบ มันไม่ใช่เป็นแบบลายธรรมดาเนาะแล้วเขาก็จะมี
อืมอืมอืม
detail อะไรของเขาซึ่งแบบ feeling ก็ดีมากเหมือนกัน
ใช่ feeling ดีมากครับ
หมอนก็ใช้ดี
หมอนก็ดีมากจริงๆอันเนี้ย
เอ้า ต้องถามพี่แคนเลยว่าพี่แคนเป็นคนแบบเรื่องมากเรื่องหมอนมากทุกวันนี้ที่คอนโดก็คือซื้อมาเป็นสิบใบ
ใช่ หมอนเต็มบ้าน เหมือนกับซื้ออันนี้แล้วก็ยังแบบ เอ้ยยังไม่โดน
ไม่ถูกใจ
อันนี้ก็ยังไม่โดนอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อมาเรื่อยๆ
อันนี้โอเค
แต่เนี้ยโอเคมากนะครับ
แต่มันก็แล้วแต่คนด้วยหมายถึงว่าความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนชอบหมอนแบนหมอนสูงอะไรอย่างเงี้ยก็ไปลองดูได้
ใช่ อืมอืมอืม อีกอันนึงที่เพิ่งมาติดตั้งวันนี้เลย ก็คือเป็นชั้นหรือว่าเป็นตู้ของทาง Mobile Click นะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เราชอบเลยจะเห็นไหมครับว่า มันพอดีเลยเป๊ะเลยเห็นปะ
พอดีแบบ เป๊ะเพราะว่าเราวัดขนาดไปแล้ว
พอดีเป๊ะเลย นี่คือข้อดีของการ custom นะครับ ก็คือเราวัดขนาดไปเป๊ะเลยว่าเราต้องการเท่านี้ พอเฟอร์นิเจอร์มาปุ๊บก็เลยเป็นขนาดเป๊ะๆก็เลยทำให้มันแบบคำว่ามันดูสวยมากขึ้นนะ แล้วก็อีกสองอันที่มาเติมเต็มเรามากๆเลยก็คือนี่ครับ ให้ดูฝั่งไหนดีอะ โอเค เป็นตู้ข้างเตียง Mobile Click เหมือนกัน
เอาจริงๆก็หานานอยู่หน่อยเหมือนกันนะตู้ข้างเตียงอะ
หานานหานาน
ตอนแรก
แต่ว่าตู้ข้างเตียงเนี่ยพอดีมันมี fix อย่างนี้ เราเนี่ยมีปลั๊กอยู่ตรงนี้ อยู่ด้านหลังเป๊ะเลยครับ ซึ่งมันบิ้วมาแล้ว เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราจะหาไอ้ตู้ตรงเนี้ยบางทีมันก็สูงเกินปลั๊ก ติดปลั๊กก็เลยสุดท้ายใช้ Mobile Click เลยฮะ ก็คือออกแบบ custom มาให้มันแบบว่าไซส์พอดี
ซึ่งสองของในห้องเนี้ยก็จะเลือกเป็นแบบสีเดียวไปเลยไม่ได้เป็นแบบเออไม่ได้เป็น two-tone แบบของข้างล่างสีไม้เขามีแบบหลายเฉดมากเป็นแบบโอ๊กดำเป็นโอ๊กขาวอะไรอย่างเงี้ย
เออ ภูมิใจที่ไปชาเลือกได้เก่งมากนะฮะ อันนี้ของตกแต่งของ เอส บี ที่เขามาแต่งมาอยู่นะ ชอบตรงนี้แหละ Cambodia Curd
<laughs> โมเดียส
ผ้าม่านผ้าม่านก็เป็นของ Mandarin House โดยด้านบนเนี่ยผ้าม่านจะเป็นแบบที่กันแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ
ใช
เมื่อเช้าก็มืดใบชาบอกว่าใบชายังรู้สึกว่าใบชามันยังมืดอยู่เลย
่ เก้าโมง เก้าโมงแล้วเหรอ
เก้าโมงแล้ว อ๋อบ้านเราเนี่ยติดฟิล์มด้วยนะครับ เพื่อให้มันแบบว่ากันความร้อนแล้วก็กัน ยู วี ฟิล์มเนี่ยก็เป็นของแบรนด์ที่ชื่อว่า เอ เอ Film นะครับ ก็ทำรีวิวไปแล้วเหมือนกัน เรียกว่าบ้านนี้ต้องขอบคุณเพราะว่าเรามีสปอนเซอร์ที่ที่ดีลกันมาเยอะมากๆนะฮะ
ทำงานกับคนเยอะมาก
ทำงานกับคนเยอะมาก การทำบ้านนี้ก็เลยทำให้เราแบบว่ามีความรู้เรื่องบ้านเยอะขึ้นมากๆนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณแบบว่าทีมงานทุกคนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ ต้องเหมือนกับขอบคุณสปอนเซอร์อะนะฮะ คือขอบคุณทีมเฟิร์ม ทีมเฟิร์มเนี่ยเป็นทีม consult ครับ ที่คอยดูแลตั้งแต่ ตอนที่เราคุยกับทีม Build-in
แต่ออกแบบอ่ะ
ดูแลการออกแบบการก่อสร้างอยู่กับทีมเฟิร์มมาแบบหลายเดือนมากๆอะนะฮะ
อืม
ต้องขอบคุณทีมเฟิร์มด้วยนะครับ ทีมเฟิร์มนี่ก็ทำแบบทำงานดีมากจริง
ใช่ไม่ว่าแบบจะมีอะไรเข้ามาทำเนาะโซลาร์เซลล์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องใช้ความรู้ด้านแบบวิศวะ
ๆอืม อืม อ่าฮะ
วิศวกรอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบ
ไม่รู้เลย
คุยไม่รู้เรื่องอะ ก็เขาก็จะเข้ามาช่วยดูมาช่วยคุยด้วยตลอด
ใช่ เพราะเขาจะมีในทีมเขาจะมีทั้งวิศวะโยธา วิศวะไฟฟ้า
สถาปัตย์
สถาปัตย์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะคอยตอบคำถามแทนเราได้
อืม
แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรา ซึ่งทำงานดีมากนี่ confirm นะฮะ เป็นทีม consult ที่ที่เขาจะดูแลเราตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ทีม firm นะฮะ แล้วก็ขอบคุณ Luxury Living เนาะ ทีมขอบคุณพี่ตุ้ยนะฮะ แล้วก็พี่โอ๊คทีมออกแบบทุกคนเลย ทีมก่อสร้างที่แบบว่าทำงานตรงเวลามาก
โอ้โหแบบทำเร็วมากก็คือเหมือนเราปกติเวลาทำบ้านมันก็จะต้องมีการกำหนดเวลาหรือว่าการจ่ายเงินตามรอบอยู่แล้วใช่ไหมคะซึ่งบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องผู้รับเหมาหรือว่า
<laughs> ทำเร็วมาก อืมอืม ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
จ่ายเงินแล้วไม่ได้ตามที่ตกลงอะไรอย่างเงี้ยไม่ตรงตามตารางต้องแบบการสร้างบ้านต้องยืดไปอะไรเงี้ยอันเนี้ยไม่มีเลย
อืม ไม่มีเลย
แทบจะแบบเสร็จก่อนเวลาด้วยซ้ำก็คือแบบตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ใช่ ก็เลยทำให้การทำบ้านของเราเนี่ยมันก็เลยมีความวุ่นวายไม่ได้มากเท่าที่เราจินตนาการกันไว้
<laughs> ตอนแรกน่ากลัวมาก
ตอนแรกนะฮะ และอีกอันนึงสำคัญมากที่เราเปิดแอร์ก็ได้ฉ่ำกับมันแบบนี้ต้อง
<laughs> ทั้งแอร์ทั้งไฟทั้งบ้านตอนนี้
ใช่ ขอบคุณโซลาร์เซลล์ครับจากปาโก้คาซ่าครับ อันนี้ติดตั้งแต่บ้านยังไม่บิ้วเลย
ใช่
มาปิดมาติดก่อนเลยนะครับ แล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยเขาโทรมาหาบอกว่าครบหกเดือนแล้วนะครับ
อืม
เลยเข้ามาล้างโซลาร์เซลล์ให้ด้วยเป็นบริการที่แบบว่าไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะบริการเข้ามาล้างให้
อ๋อ ใช่ แล้วก็มันมีปัญหาก่อนหน้านี้ที่มีเรื่องไฟ
เรายังไม่ได้เข้าอยู่แล้วมันเกิดแบบน่าจะเป็นไฟมันขัดข้องอะไรสักอย่างทำให้ตัวคัทเอาท์ของโซลาร์เซลล์มัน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 ปัดขึ้น
อ่าน่าจะมีไฟดับเขาบอก
มีไฟดับอะไรประมาณนี้ทางทีมอ่ะก็
ติดต่อมา
ติดต่อมาเลยว่าเฮ้ยเกิดความผิดปกติที่บ้านไหมครับเดี๋ยวทีมขอเข้าไปดูได้ไหมหรือว่าตอนนั้นใบชาอยู่พอดีก็แบบลองเช็คตรงนี้ได้ไหมครับอะไรเงี้ยก็ดูแลดีมาก
เออ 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 เออว่าแบบคัทเอาท์มันแบบดับไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่ปาโก้คาซ่านะครับถ้าเกิดนับรวมทั้งหมดเนี่ยจริงๆก็เยอะมากๆเพราะว่าเราทำบ้านมาเราซื้อบ้านตอนพฤษภาคมปีแล้ว ตอนนี้คือเมษายนละ
อ่า
คือเรา กับเรื่องพวกนี้ปีหนึ่ง
ใช่
เกือบปีละแต่ออกมาก็รู้สึกว่าโอเคถูกใจมากๆนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เรายังคงคิดกันไม่ตกอยู่ตอนนี้ว่าเราจะทำไงดีก็คือสวนข้างบ้าน
อืมใช่
เพราะว่ามันเยอะกว่าที่เราคิดหมายถึงว่ามันพื้นที่
คือพื้นที่มันเยอะแล้ว
พื้นที่มันใหญ่ที่คิด
อ่าหญ้ามันเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แต่ว่ามันก็จะแบบ มันก็จะมีปัญหานิดนึงตอนแรกกำลังตอนเนี้ยกำลังคิดอยู่ว่า
อืม จะเป็นแบบไหนดี
จะทำแบบไหนดีจะเทคอนกรีตไปเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
อ่าฮะหรือจะเป็นสวนหิน
อืมแต่ตอนนี้ก็คือลองปล่อยเป็นหญ้าไปก่อนว่ามันดูแลลำบากเยอะขนาดไหนเพราะคนที่คอมเมนต์มาเตือนเราก็เยอะเหมือนกันว่าแบบมันดูแลยาก
อืม ใช่ ดูแลยากนะระวังแบบสัตว์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรอย่างเงี้ยมีพวกสัตว์พวกแมลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ต้องตัดต้องดูแลอะต้องตัดอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย ก็เลยคิดกันอยู่ว่าเอ๊ะเราจะเอายังไงกันดีก็ยังไม่ได้ข้อสรุปตอนนี้สิ่งที่ปลูกเพิ่มเติมไปมีแค่แบบว่าต้นอ้อยกับต้นกล้วยในแห่ขันหมากเอา ขึ้นด้วยนะขึ้นเพราะว่าพ่อฉันนะพ่อฉันมาซดรดน้ำให้
<laughs> มามารดน้ำทุกวัน
เอออ่ะโอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย